สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Pompom Diarys อีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> เอาแม่ขยับหน่อยสินึกว่าเป็นหุ่นไปแล้วนะคะ
ไม่เคยออกกล้องนะคะ อาจจะเกรงๆหน่อยนะคะ
เรื่องของเรื่องก็คือป้อมเปิดโหวตไว้ใน IG ส่วนตัวนะคะ ว่าอยากจะมารีวิวเรื่องของแบบฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ เพราะว่าเป็น topic ที่คนแบบ concern เยอะมากเนาะคนก็ขอเข้ามาเยอะเนาะว่าแบบมีใช้อะไรบ้างหรือว่ามีอะไรแนะนำบ้างนะคะ ซึ่งเราเองไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของฝ้าหรือกระเตื้อเนาะมันยังไม่ได้มีฝ้ากระขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยเลือกคนใกล้ตัวเนาะที่มีปัญหาของฝ้ากระเนี่ยมารีวิวแทนนะคะ ซึ่งป้อมมาเปิดโหวตไว้ว่าอยากให้เป็นคุณแม่หรือว่าแฟนนะคะ ที่มารีวิวในเรื่องของกระกับฝ้าเนาะซึ่งโหวตผลโหวตแบบส่วนใหญ่เป็นเอกฉันท์มากนะคะ ว่าอยากให้แม่เป็นคนมารีวิวนะคะ ป้อมก็เลยจะชวนแม่มาทำ 10 day challenge นะคะ โดยที่ยังคงคอนเซปต์เดิมของเรานะ ก็คือให้มันมินิมอลที่สุดแต่ว่า impact มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นป้อมจะเลือกสกินแคร์มาแค่ 5 ตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยไปลองใช้ 10 วัน แล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงกันเนาะเดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วว่าแม่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นฝ้าแดดไหม <laughs> แม่เก่งอยู่นะคะ <laughs> ก็คือช่วยคุณตาคุณยายทำนาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่เคยใช้กันแดด
ไม่เคย
ไม่เคยใช้กันแดด
แล้วก็ไม่เคยใช้อะไรเลย จนอายุ32ถึงใช้ไอ้นั่นใกล้ดินสอพอง
ดินสอพอง
ที่เป็นเม็ดเม็ดละลายน้ำแล้วก็เอามาพอกหน้า
แล้วเมื่อก่อนเขาไม่มีโฆษณาแบบหน้าขาวหน้าใสแล้วไม่มี
ไม่มีไม่มี
แล้วก็คือไม่เคยใช้แม่บอกว่าแม่ไม่เคยใช้ครีมไม่อะไรเลย
มาใช้โอเลตอนอายุ32
โอเลต้องเข้าแม่แล้วนะตอนเนี้ย
แต่จริงๆแล้วว่าโอเลมันก็ยังดังจนถึงทุกวันนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ที่ดังมันจะมีโอเลไนอาไซยาไมด์ผสมกับวิตามินซีเข้มข้นเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะคะ อันนี้ก็ work นะ อันนี้เคยลองใช้ก็ดีนะคะ
แล้วทำไมถึงเป็นฝ้าเป็นกระ
ตากแดด ปลูกต้นไม้ตากแดด
ชอบปลูกต้นไม้เป็นผู้หญิงสายเขียวนะคะ <laughs> คือชอบปลูกต้นไม้ตากแดดแล้วก็ทำกับข้าวไหม
อยู่หน้าเตา
แม่ก็เปิดร้านอาหารตามสั่งมารวมๆเกือบกี่ปีอะ15-16 ปีเนาะส่งลูกเรียนพิเศษอีนี่ก็แบบอยากเรียนเก่งตอนเด็กๆก็คือแบบแม่อยากเรียนพิเศษเลิกเรียนพิเศษ5 ทุ่มแม่เอ้ยก็จะมีคนเนี้ยไปนั่งรอรับตลอดนะคะรอรับกลับบ้านตลอด
ร้านอาหารตามสั่งทำคนเดียวเนาะ มีคนช่วย แต่ก็จะเป็นคนช่วยล้างจาน เป็นคนช่วยเก็บของอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าทำกับข้าวอะก็จะเป็นแม่ทำนะคะ
คนก็ถามว่าแบบทำไมป้อมทำกับข้าวเก่งทำกับข้าวได้เยอะจังอะไรเงี้ยก็คือได้คนนี้มาเลยนะเพราะว่าเขาทำกับข้าวเก่งทำเป็นเกือบทุกอย่างนะคะเราก็ได้คนนี้มานะคะแม่ก็จะวนๆอยู่แค่เนี้ยตื่นเช้าตี 3ตี 4ไปตลาดแล้วก็ทำงานอยู่หน้าเตาตลอดจน5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ถึงได้นอนแล้วก็ตื่นอีกตี 3ตี 4ก็คือถือว่าทำงานหนัก
แต่ว่าด้วยความที่แม่ไม่ได้ใช้แบบพวกเครื่องสำอางอะไรมาเยอะเลยตั้งแต่เด็กๆเนี้ยมันก็เลยเหมือนไม่ได้สะสมสารเคมีอะไร พื้นผิวเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแย่เหมือนคนแบบอายุจะ70แล้วอะ
สิ่งที่มีก็คือพวกฝ้ากระจากแดดนะคะสะสมแล้วก็ไอร้อนจากหน้าเตาใช่ไหม ทุกอย่างรวมกันก็กลายมาเป็นฝ้ากระเดี๋ยวจะ insert ให้ดูเนาะว่าเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกผลิตภัณฑ์5อย่างนะคะให้แม่ไปลองใช้ดูเนาะว่ามันจะ work ไหมนะคะโดยที่ผลิตภัณฑ์ทั้ง5อย่างเนี้ยที่เรา concern ที่เราตั้งใจเลือกเลยนะคะทุกอย่างเนี่ยคือเราอยากจะให้มันเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติจริงๆเนาะเพราะแม่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก่อนเลยเราก็เลยอยากจะให้มันคงความเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกแค่5อย่างมาให้แม่ลองใช้นะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือ5ตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวเราจะให้แม่ไปลองใช้ดูก่อนนะคะ10วันเนาะแล้วก็ถ้ามัน work เห็นผลเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเนี่ยเราจะมาเจาะลึกไปทีละตัวเลยเนาะว่าทั้ง5ตัวเนี้ย
มีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วก็ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมตัวไหนส่งเสริมเรื่องอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูนิ้วแม่ใกล้ๆนะคะ
อย่า
นิ้วคือแตกแบบแตกละเอียดมากทุกคนแตกแบบสุมาแตกเหมือนส้นเท้าอ่ะ คือใครเคยแบบเท้าแตกแบบเท้าแตกอ่ะแม่เป็นที่นิ้วนะคะคือแบบนิ้วมันทำงานมาเยอะมากแม่ทำงานอะไรมาบ้างเป็นชาวนาละหนึ่ง
ชาวนาละหนึ่งขุดปู
ขุดปูอีกหนึ่งอยู่โรงงานเป็นสาวโรงงาน
ทำใบพัดลมไม้อ่ะ
จบเรียนจบแล้วเป็นสาวโรงงานจบม.ปลายแล้วก็ไปเป็นสาวโรงงานทุกคนดูดิแล้วก็มาอยู่เชียงใหม่มาอยู่เชียงใหม่ทำงานอะไร
ทำงานชินวัตรเทรดดิ้ง
<laughs> เอ้า
<laughs> ขายผ้าไหม
มาอยู่เชียงใหม่มาขายผ้าไหมต่อแล้วไงอีก
ที่ชินวัตรไม่ได้ทำอะไรแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรละก็มาเจอคุณพ่อนะคะคุณพ่อสมัยหนุ่มๆก็คือหล่อฮอตมากนะคะก็ไปตามจีบแล้วก็ได้กันมานะคะ
ก็ได้
<laughs> เปิดร้านข้าวต้มกับคุณพ่อ
ตูหน้ามอชอ
อยู่หน้ามช.หน้ามหาลัยเชียงใหม่นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นก็คือทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารมาตลอด
ตลอด
มันก็ทำให้ทั้งสุขภาพทั้งรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยก็คือมันก็เป็นผลจากการใช้ชีวิตมาตลอดเดี๋ยว10วันเราจะกลับมาดูเนาะว่ามัน improve ไปขนาดไหนเห็นผลในเรื่องอะไรบ้างนะคะถ้าลองกลับมาดูแลตัวเองใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันตรงจุดแล้วก็ทากันแดดนะคะเป็นเวลา10วันเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าผลเป็นยังไงเนาะ ได้กลับมาแล้วนะคะหลังจากให้คุณแม่ไปลองใช้นะคะทุกอย่างที่เราจัดไว้ให้5ตัวนะเป็นเวลากี่วันยิ้ม <laughs> อีขนจมูก
10 วัน
10วันนะคะเป็นเวลา10วันแล้วนะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยทั้งชีวิตอะ5ตัวก็คือเยอะมากๆแล้วนะสำหรับแม่ใช่ไหมแต่ละตัวเนี่ยเราก็ดูมาแล้วศึกษามาแล้วทั้งหมดนะก่อนที่จะให้แม่ใช้เนี่ยก็คือดูแล้วว่ามัน effective ที่สุดแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วก็ต้องเห็นผลที่สุดด้วยนะคะโดยที่แม่ก็ใช้ไปตามที่เราบอกนะว่าแบบตัวไหนลงก่อนลงหลังนะคะโดยที่ไม่รู้เลยแหละว่าใช้ไปเพื่ออะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีวิวจากแม่วันนี้ก็จะเป็น honest review นะคะจากผู้ใช้จริงเลยนะไม่ได้มีการชี้นำใดๆเลยนะจะมาถามความรู้สึกแต่ละตัวไปพร้อมๆกันแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันมีไปเพื่ออะไรใช้ไปเพื่ออะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะตัวแรกที่ให้แม่ลงในรูทีนเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะคะ Cre de Peau Beauté Le Serum แม่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้ใช้อัน
ต้องพูดดังๆใช่
ตัวนี้ใช้อันแรกใช่ไหม ฉันแรกอันนี้ใช้ก็รู้สึกดีชุ่มชื้น
รู้สึกดีชุ่มชื้น
มันก็ไม่หนัก
มันหนักเป็นน้ำใสๆนะคะ ตัวนี้เป็น texture แบบน้ำใสๆเลยไม่หนักหน้า
ไม่หนักหน้า
สรุปก็คือชอบตัวนี้ไหม
ชอบ
ก็คือเป็นชอบ
ชอบมาก
ก็คือโทรมาเมาแบบเออชอบอะตัวนี้มันคืออะไรด้วยกลิ่นด้วยเนาะ
กลิ่นมันอ่อนๆ ธรรมชาติดีชอบ
กลิ่นมันดีเอยเนื้อสัมผัสบางเบาใช้แล้วรู้สึกหน้านุ่มหน้าฟูต่างๆนานาก็คือแบบเมาชอบตัวนี้มากนะคะ
ตอนก่อนใช้ก็ไม่บอกเราว่ามันแก้นู่นแก้นี่นะให้เราไปใช้แม่อันนี้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่บอกไม่อยากให้รู้ว่าแบบแต่ละตัวมันทำไปเพื่ออะไรแล้วใช้แล้วรู้สึกยังไงไม่งั้นมันก็จะเหมือนแบบเหมือนชี้นำอะคืออยากให้แกแบบรู้สึกเองพูดเองใช้เองว่ามันดีจริงไหมนะคะตัวนี้นะคะก็คือเป็น the first step serum นั้นก็คือให้แม่ลงเป็นขั้นตอนแรกเนี่ยพอเขาเคลมมาว่าใดๆก็ตามที่ลงหลังจากเนี้ยจะสามารถซึมลงผิวได้ถึง 2.5 เท่าก็ทำให้เห็นผลได้ไวขึ้นนะคะอะไรก็ตามที่เคยใช้มาก็จะเห็นผลชัดขึ้นไวขึ้นนะด้วยตัวมันเองอ่ะเขาเคลมว่ามันเป็นการปลุกผิวนะคะเป็น awaken skin นะทำให้ผิวอะพร้อมรับอะไรต่างๆที่เราจะประโคมลงไปนะคะตัวหนึ่งที่เด่นๆนะคะก็คือเขามี Kelplex ก็คือเป็นสาหร่าย3ชนิดรวมกันคืออย่างถ้าแม่แก่ลงอะเซลล์ผิวแม่ก็จะแบบตายไปแล้วก็ผัดยากขึ้นแต่ว่าถ้ามีตัวนี้มันจะผัดไวขึ้นผัดได้ปกติมากขึ้นนะคะทำให้ผิวเราอะได้เกิดใหม่ไวขึ้นเราก็เลยเลือกตัวนี้ไปให้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันทำให้ทุกอย่างที่เราจะลงถัดจากนี้เห็นผลมากขึ้นมากขึ้นเยอะเลยแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยทำให้ผิวอะมันผัดได้ตามปกติให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนะคะให้ผิวดู glow สุขภาพดีเนาะก็เลยให้ตัวนี้ไปตัวเนี้ยชอบไหม
ชอบ
ชอบเยอะไหม
ชอบมากๆ
<laughs> ตัวที่2นะคะอยู่ในหมวดของเซรั่มนะคะเพราะว่าตัวแรกเมื่อกี้เนี่ยเป็น first step serum เนาะคือลงไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่เราให้แม่ใช้เพื่อ targeting ในเรื่องของจุดด่างดำฝ้าแล้วก็กระโดยเฉพาะนะคะเดี๋ยวเรามาถามก่อนเนาะว่าความรู้สึกการใช้เนื้อครีม texture กลิ่นแล้วก็ความรู้สึกหลังใช้เป็นยังไงบ้าง
อันเนี้ยไม่มีกลิ่นทาแล้วก็ซึมง่ายเบา
ไม่มีกลิ่น เนื้อครีมเป็นยังไง
เนื้อครีมก็เนียนๆละเอียด
เป็น blocker ได้นะทุกคน
ปกติแล้วอะถ้าใครที่แบบจะทาเพื่อที่จะป้องกันหรือว่าลดฝ้ากระแดดบางๆทั่วใบหน้าเนี่ยก็คือทาทั่วใบหน้าได้เลยแต่ว่าของแม่มันเป็นฝ้าเป็นจุดเป็นจุดแบบเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะเราก็เลยบอกแม่ว่าให้ทาบางๆทั่วหน้าก่อนแล้วก็ตรงไหนอะที่มันเป็นฝ้าเป็นกระที่แบบเป็นชัดเป็นก้อนๆชัดๆอะให้แม่แต้มซ้ำไปอีกทีด้วยนะคะ
ใช้แล้วไม่แสบหน้า
ใช้แล้วไม่แสบหน้า
ไม่แสบรู้สึกเฉยๆเหมือนเดิม
เหมือนทาครีมเหมือนทาเซรั่มเฉยๆถ้าใครเคยใช้ครีมทาฝ้าทากระหรือว่าเซรั่มใดๆอะไรก็ตามที่เคลมว่าแบบช่วยให้ฝ้าหายกระหายเนี่ยแล้วรู้สึกแสบหน้าคือมันทำให้หน้าบางนะคะแล้วพอเราออกไปเจอแดดอะมันก็จะแสบหน้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าตัวเนี้ยเจอไหมเจอปัญหาแบบแสบหน้าตากแดดไม่ได้
ไม่มีเลยไม่มีสักนิดเลย
คือแบบเราศึกษามาก่อนแล้วว่าเขาพัฒนาร่วมกับทีมแพทย์ผิวหนังนะมีงานวิจัยรองรับ
ซึ่งอันเนี้ยเขาเคลมว่ามัน 4 in 1 มากเลยนะคะที่มันทำให้หน้าแม่ไม่แสบไม่บางเนี่ยนอกจากจะยับยั้ง ลดเลือนจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆแล้วนะคะ ยังบำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันด้วยนะคะ ในส่วนของการยับยั้งแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆนะคะ คือเขามีเมลาทิน X ซึ่งให้ผลดีมากกว่าอาบูตินเนี่ย80 เท่าเลยนะแม่เคยได้ยินคำว่าอาบูตินไหม
ก็เคยได้ยินว่าทำให้ผิวขาวขึ้นเนี่ย
คือ arbutin เนี่ยมันดังมานานแล้วนะคะ ในเรื่องของการช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเคลมว่าลดฝ้าลดกระได้นะคะ
แต่ว่าตัวเมลาทิน X เนี่ยคือเขาพัฒนาแล้วนะ ให้มันดีกว่าตัวอาบูตินเนี่ยถึง 80 เท่าเลยนะคะ มันก็เลยเห็นผลค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไวนะคะ แต่ว่าที่มันทำให้หน้าแม่ไม่บางไม่แบบไม่รู้สึกแสบหน้าเนี่ยคือเขามีวิตามิน B3 แล้วก็มี hyaluronic acid ด้วยนะคะที่ช่วยแบบบำรุงหน้าให้แม่แบบรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นด้วย
อืม
ก็คือเอาทั้งเซรั่มลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำเนี่ยมารวมกับบำรุงนะคะ แล้วก็ตัวป้องกันด้วยก็คือมีวิตามิน B3 แล้วก็มี hyaluronic acid ด้วยนะคะ ก็คือเอาทุกอย่างมาโฮรวมกันกลายเป็นหลอดนี้นะคะเอาโฮ
สามเมือง
สรุปแล้วอันนี้นะคะก็คือช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้จริงๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป before after ไว้ให้ดูนะว่าเนี่ยคือผลลัพธ์แค่ 10 วันเองทุกคนที่สำคัญเลยนะ คือปลอดภัย ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมหยุดใช้ได้ หน้าไม่บางหน้าไม่หมองคล้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถัดมานะคะตัวที่ 3 นะคะที่ให้ลงเนี่ยก็คือตัว Dermalogy Gel Moisturizer นะคะที่เลือกตัวนี้ให้แม่ใช้อะเพราะมันค่อนข้างจะครบจบในตัวเดียวนะ ให้ความชุ่มชื้นด้วย ลดเลือนริ้วรอยด้วยกระจ่างใสด้วยนะคะ ในตัวนี้เนี่ยมันมีไนอาไซยาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 นะคะที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสต่างๆด้วยนะคะ รอยทรงรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้เลยนะคะ นอกจากที่มันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของ skin barrier คือให้ผิวอ่ะมันแข็งแรงจากภายในเลย ค่อนข้างครบจบในหลอดเดียวนะ อันนี้เนี่ยให้แม่ใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเบาหน้าหรือว่าหนักหน้าหรือว่ารู้สึกว่ายังไงบ้าง
ไม่ได้เหนอะหนะไม่ได้หนักไม่ได้รำคาญอะไรซึมไวอันนี้ซึมไว
ตัวเนี้ยดีเป็นเจลครีมที่แบบทาง่ายซึมไวค่อนข้างเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ใครที่ผิวแห้งเนี่ยอาจจะยังชุ่มชื้นไม่พอนะ ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วชอบไหม
สำหรับแม่ชุ่มชื้นก็โอเคแล้ว
แม่ต้องแข็งเบอร์นี้เลยไหม
แม่ว่าชุ่มชื้นก็โอเคละ
ก็คือให้ความชุ่มชื้นก็โอเคแล้วเนาะสำหรับความเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์รีวิวของเราไว้ข้างล่างให้ด้วยเนาะที่เป็นโพสต์นะคะ ตัวสุดท้ายที่ใช้ในตอนกลางคืนนะคะ ก็คือตัวนี้เลยทุกคนลูกรักของเรานะคะ พันภูริบัคคูชอย Age Delay Oil นะคะ ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ผู้ไม่เคยใช้ oil มาก่อน
ตัวนี้นะเนื้อหนักทาแล้วรู้สึกมันแต่ตื่นเช้ามาหน้าก็ชุ่มชื้นขึ้นแต่ให้ทาตอนเช้านี่คงไม่ทาถ้าทากลางคืนนี่โอเค
มันเอาไว้ทากลางคืนไง
เออ
อย่าบอกว่าทาเช้านะ
ทาตอนกลางคืน
ทาตอนกลางคืน ทายังไงถึงรู้สึกหนักหน้า
ก็ทาเยอะเล่นหยอดหยอด
บน เพราะมาบน หนักหน้าเนอะหน้าไม่ไหวไม่อยากทาเลยแล้วแม่ทายังไง บีบมันหนึ่งหลอดเต็มหลอดอะทุกคน บีบไปเลยจ้า หนักสิจ้าไม่มีใครไม่หนัก
แล้วย้อยทาแล้วเยิ้มมากอะไรเงี้ย
เราก็เลย
หลังๆมาเราก็เลยบอกวิธีใหม่เนาะก็คือให้หยดไปที่นิ้วแล้วก็ warm ก่อนแล้วค่อยแปะแปะทาทา
ก็เล่นไม่บอกเราเลยสักอย่างแต่หน้าดีขึ้นนะหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อายุมากกว่า 40 แล้วเราคิดว่าตัวนี้ควรมีเพราะว่าเขาว่าเป็นเรตินอลธรรมชาติ ปกติแล้วอะเรตินอลเนี่ยควรมีอยู่ใน routine ตั้งแต่อายุ 30 ไปละ เพราะว่าเราจะเริ่มมีริ้วรอย ความคอลลาเจนต่างๆใต้ผิวเนี่ยจะน้อยลงนะคะ เรตินอลที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมันจะอ่อนโยนกว่าเรตินอลที่เป็น chemical นะ
มันจะไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนไปช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วช่วยให้ผิวหน้ามันเรียบรื่นเรียบ glow มากขึ้นนะคะใช้แล้วมันก็เลยรู้สึกชุ่มชื้นตลอดทั้งวันด้วยด้วยความเป็น oil มี oil ธรรมชาติต่างๆอยู่ในนี้ด้วยก็เลยชุ่มชื้นด้วยนะคะ
หลังจากเปลี่ยนวิธีใช้แล้วก็ผ่านแล้วนะคะทุกคน เย้ ซึ่งตัวนี้นะคะเราเขียนรีวิวแบบเต็มไว้ให้ด้วยอีกแล้วนะ ก็ไปอ่านไปศึกษากันได้นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 5 ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้แต่กลางวันเนาะ เพราะเป็นกันแดดนะคะ ตัวนี้ชอบไม่ชอบยังไงบ้าง
ตัวนี้ก็ชอบไม่เข้าตาไม่แสบตา
ก็คือก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้วว่าแม่เราอ่ะไม่ชอบทากันแดด ไปเจอแกก็คือตากแดดอยู่เหงื่อไหล แล้วคือบนตาทุกคนเป็นกันแดดขาวๆมากองเป็นตามแบบริ้วรอย ใครที่มีริ้วรอยแล้วจะเข้าใจปัญหานี้คือทากันแดดแล้วถ้ากันแดดเยิ้มเนี่ยคือมันจะตกร่อง
อะไรเข้าตา
ไหลเข้าตาตาแดงมุดๆอยู่ในพงหญ้าอยู่ตามต้นไม้อะไรของแกแล้วโผล่หน้าขึ้นมาแล้วแบบตาแดงอ่ะแล้วแบบแม่เป็นไรอ่ะเงี้ยแม่แบบแสบตากันแดดเข้าตาอย่างเงี้ยแกก็เลยไม่ค่อยใช้ไม่ยอมจะใช้อะไรเลย อันนี้ใช้แล้วรู้สึกไง
ดีไม่เข้าตาไม่แสบตา
ตากแดดนานๆแสบไหม
ตากแดดนานๆก็ไม่แสบหน้า
ไม่แสบหน้าด้วย
อันนี้เรื่องจริงเลยไม่แสบหน้า
เรารู้สึกว่าชุ่มชื้นไหม
ชุ่มชื้นขึ้น
ให้ความชุ่มชื้นได้โอเคเลย ตัวเนื้อเองทาง่ายไหม
บางๆทาแล้วก็ไม่เหนอะหนะ
เป็นครีมบางๆทาไม่เหนอะหนะมันไม่ได้แบบเป็นเจลหรือว่าเป็นอะไรเหลวๆนะ
ทาแล้วไม่เหนอะหนะ
คือมันเหมือนเราทามอยเจอไรเซอร์เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ดังแล้วก็ได้รับรางวัลว่าเป็นครีมกันแดดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ ก็เพราะว่าเขาอะช่วยป้องกันแดดแล้ว ยังจะช่วยให้ความชุ่มชื้นระหว่างวันตลอดทั้งวันไปเลยอีกด้วยนะคะ แต่ว่านะเหมาะกับคนที่ผิวแห้ง ผิวธรรมดา แล้วก็ผิวผสมนะคะ แต่ว่าถ้าใครหน้ามันมากจริงๆเนี่ย อันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะคะ เพราะมันให้ความชุ่มชื้นแบบเต็มเหนียวไปเลยนะคะ
ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของแบบทาครีมกันแดดแล้วแต่งหน้าไม่ได้แต่งหน้าไม่ติดครีมกันแดดมันรบกวนการแต่งหน้าเนี่ย
อันนี้หายห่วงเลยนะคะช่วยให้แต่งหน้าได้ง่ายเตรียมผิวได้ดีนะคะ เพราะมันชุ่มชื้นด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยมันดูเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ work มาก ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำรีวิวเต็มไปพร้อมๆกับตัวเลอเซรั่มเมื่อกี้เลยนะคะ จะได้รวมไว้ในโพสต์เดียวกันเนาะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาแปะไว้ใน IG ส่วนตัว แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแปะไว้ใน G บันให้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเลอเซรั่มเป็นยังไงคุ้มค่าไหมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยังไงคุ้มค่าไหมนะคะ เพราะทั้งสองตัวถือว่าราคาสูงนะคะ ก็ให้ไปศึกษาสารสกัดต่างๆก่อนเนาะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ เราจะมาเฉลยกันแล้วนะคะ เราจะให้เลือกก่อนว่าชอบอันไหนเป็น top 3 แล้วกันเนาะจาก 5 ชิ้นชอบอันไหนหยิบมาเลย 3 อัน แล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยว่าซื้อที่ไหน ซื้อยังไง ซื้อเท่าไหร่นะคะ 3 ตัวของนางนะคะ เราจะมาเฉลยไปทีละตัวแล้วกันเนาะว่าซื้อที่ไหนยังไงนะคะ ตัวแรกนะคะเลอเซรั่มนะคะ 50 ml ราคา 5,600 บาทนะคะ ตัวนี้ซื้อต่อไหมคะ
ของฟรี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 ฟรี
ตัวที่2นะคะ เอาตัวนี้แล้วกัน เมลามี่นะคะ ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่บูธวัสันท็อปแล้วก็กัวเม็ดต่างๆนะคะ ร้านขายยาต่างๆทั่วไปนะคะ หาซื้อได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ 8 กรัมราคา 229 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ยี่ห้อเดียวกัน Clé de Peau Beauté เหมือนกัน อันนี้นะคะ 1 หลอด 50 ml ราคา 4,500 บาทนะคะ หยิบจับเก่งมากบอกให้เลือก 3 ตัวจาก 5 ตัวก็เก่งมากนะคะ ทั้ง 3 ตัว
เออมีถูกอยู่อันนี้อันเดียว อันสองอันนี่ไม่ได้
ทั้ง 3 ตัวสนนราคารวมกัน
หมื่น หมื่น
10,000พอดีนะคะหมื่นเกือบหมื่นปะ
เกือบหย่อนนิดหน่อย
เกือบหมื่นหรือหมื่นเก่งมากนะคะปรบมือให้คุณแม่ด้วยนะคะ
โอ้ย
ไม่รู้ราคาไม่รู้สารสกัดไม่รู้ใดๆเลยนะคะ วันนี้ก็เก่งมากๆนะคะ เลือกได้เก่งมากๆนะคะ เราก็จะซื้อตัวนี้ให้นะคะ ที่เหลือก็ไปซื้อเอง
โอ้บะตั้ง อันนี้ซื้อคนเดียว อันนี้ลูกซื้อฮื้อ
คือแต่ละคนนะแต่ละผิวแต่ละช่วงวัยแต่ละอายุแต่ละเพศเนี่ยมันก็มีความมีปัญหาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือเลือกให้มันเหมาะกับว่า
ถ้าใครแบบอยากรู้ว่าหน้าตัวเองเหมาะกับสกินแคร์แบบไหนผิวประมาณนี้อายุประมาณนี้เนี่ยใช้สกินแคร์อะไรดีให้มันเหมาะกับผิวให้มันใช้น้อยที่สุดแต่ให้เห็นผลมากที่สุดเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันจะมีแอปสแกนหน้าบอกอายุบอกปัญหาผิวต่างๆนะคะ แล้วก็แนะนำว่าเราควรจะใช้สกินแคร์ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ อย่างในไทยเองที่เราเคยเห็นแล้วก็เคยใช้เนี่ยก็เป็นของ Oriental Princess นะคะ ก็คือเขาจะแบบสแกนหน้าเรา แล้วดูว่าเรามีปัญหาผิวตรงไหนอะไรยังไงเหมาะกับสกินแคร์ตัวไหนนะคะ เราก็ไปเอา product เนี่ยมาปรับใช้กับตัวเรานะคะ ดูว่าเราต้องใช้ product ประมาณไหนมีสารประกอบอะไรประมาณไหนนะคะ แล้วก็ลองไปเลือกไปหาใช้ที่มันเหมาะกับผิวเราจริงๆเนาะ อย่าลืมนะคะ ใช้ให้มันมินิมอลที่สุดแต่ว่าให้มันเห็นผลมากที่สุดนะคะ เหมือนคุณแม่เนาะเลือกมา 3 ตัวเมื่อกี้ก็คือปังๆทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ 10 day challenge กับคุณแม่รอบนี้นะคะ ถือว่าผ่านนะคะ 10 วันหน้าดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดจริงๆเนาะแล้วก็ถ้าอยากให้ทำ challenge อะไรกันอีกนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้หรือว่า DM มาหาป้อมใน IG ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วย
ขอภาษาเหนือ
ติดตามลูกสาวแม่ตัวนะเจ้า
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
มากเลยเก่งมากเลย เก่ง <laughs> เกรงไม่ไหว
เฮ้ย
ไม่ได้พูดอะไรเหนื่อยได้ไง
โอ้ยเก่งเหนื่อย
<laughs> Thank you Thank you.
เฮ้ยแต่มันดีจริงๆนะ5ตัวเนี่ย